คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กันในช่องของน้องสีหอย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  กันอีกแล้วนะคะ เอาละรอบนี้อยู่กับสีในช่วง เย็นๆนะคะเพื่อนๆ ก็เกือบๆเอ้ยตอนนี้มันห้าโมงห้าโมงเย็นแล้วนะคะ อ่ะในช่วงแจ็คพอตไทม์นั่นเอง มาดูในกลุ่มกันสักหน่อยละกัน ตอนนี้ในกลุ่มก็เกือบพันคนแล้วนะอืมกิจกรรมก็ต้องมาอีกแล้วแน่นอนนะคะ
Wow.
นี่ในกลุ่ม ปึ๊บปึ๊บอุ้ยส่วนมากจะเป็นมาจองนะคะเนี่ย อ่ะ คุณอะไรก็ได้นะคะ แจ้งเข้ามาก็คือ ช่วง ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะ อันนี้ก็เริ่มช่วงปลายๆแล้วนะคะ มีโอ้มาจองมาทั้งหนึ่งและสองเกมหนูแล้วก็เกมแมวนะ
Okay.
อ่ะส่วนค่ายพีพีก็มี สวิตโบนันซ่านะคะโบนันซ่าโกแล้วก็อันนี้อะไรอะ อะไรแบงแบงแล้วก็ซามูไรนะคะ มาในกลุ่มก็เล่นไปบ้างแล้ว แต่ส่วนมากเป็นมาจองทั้งนั้นอุ๊ยก็มีแมวอยู่นะคะ อ่ะในกลุ่มก็ประมาณนี้ สำหรับรอบนี้สี มีในใจอยู่แล้วนะ เพราะว่าไปเจอคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า เขาเล่นมาจองหนึ่งนะทุนห้าสิบกว่าบาท แล้วก็ได้กำไรมาประมาณแปดร้อยนะ ฉะนั้นในเมื่อมาเจอแจ็คพอตไทม์พอดีก็เลยมาลองเล่นดูนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาไปค่ะ ไปลุยกันเลย มาค่ะเพื่อนๆพกทุนมาที่ร้อยสี่สิบสามนะ สีจะเล่น bet แปดดีกว่านะคิดถึง ถึง bet นี้ เผื่อมันจะโชคดีนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนก็เล่น bet นี้นะเป็นประจำ หลังจากที่เขาปรับ bet แล้วก็ เล่น bet เล็กเป็นน้อยมาเรื่อยๆนะคะ มานึกถึงช่วงวันเวลาเดิมๆ ของเรา <laughs> ทำไมเงียบอ่ะ อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อน โอ้ย คลิปนี้อู้ขอร้อง เฮ้ย เข้าเฉย อู้เขาไวมาก มา สาวถ้ำพำช้ำใจ มาเจอมาจองเวไง ยังไงดี อู้ เอา เฮ้ย ดีมาก จูเบ้ง มา เอ้ย จูเบ้ง ยังได้อยู่ค่ะเพื่อนๆ เฮ้ย แปดร้อยยี่สิบสี่บาท บ้าบอ อะไรเนี่ย แต่เขาบอกว่ามาจองหนึ่งอ่ะ มัน จ่ายแพงกว่ามาจองสองนะ เอ้ย อะไร ใคร <coughs> ใครคั่วพริกอ่ะ <coughs> ข้างบ้านคั่วพริกนะคะ อู้ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด อืมแสบจมูก สามร้อยสี่บาท
ว้าว
มีหนึ่งพันแล้วนะคะตอนนี้ แสบจมูกนะคะ อะไรอ่ะมาคั่วพริกอะไรตอนนี้ เอ้ย มาหน่อยอ๋ออย่าเพิ่งว่าว อู้ อีกหนึ่งที อุ้ยได้อยู่ค่ะเพื่อนๆได้สองขีด อ่า ห้าจุดลงมา โอ้โห หนึ่งพันสองร้อยหนึ่งบาทนะคะ
Okay.
เปิดมาดีมาก นะดีกว่าเพื่อนสาวตั้งเยอะนะเพื่อนสาวทรยศไปหลายรอบมาก แต่ก็ยังไม่ได้ตัดเพื่อนนะ <laughs> เจ็ดเป็นหนึ่งวัน นี่เจ็ดแปดสำแดงเดช โอ้โห โอ้ ตุ้งตุ้ง อุ้ย สี่สิบแปดบาท โอ้ ก็ถือว่าได้นะคะได้เรื่อยๆนะ จุดหกศูนย์ เฮ้ยแต่มันก็จ่ายอยู่นะคะ จ่ายเรื่อยๆอะถึงมันจะไม่โบ๊ะบ้ามาก แต่มันก็ไม่ได้ว่าวมากนะคะ สองขีด สวยงามอุ้ยได้ไอเหลี่ยมไอเหลี่ยม ห้าขีดด้วยยี่สิบสี่บาทนะคะ โอ้ย แสบจมูกไม่หายเลย กำลังชมว่าไม่เงียบ เริ่มเงียบ เฮ้ย แนวนะ โอ้โห ไปค่ะ ไปสิบสอง ไปสิบสองสยองขวัญหรือเปล่า <laughs> โอ้ยเงียบเกินไป เงียบติดกันหลายไม้แล้วนะเนี่ย ขอหน่อยนะ อือหือ เปิดเทอร์โบสู้ จะบอกเลยนะคะว่า ทุกเกมอะ เปิดเทอร์โบอะโคตรมันนะเพื่อนๆนะ แต่ว่า <laughs> ทุนเราอะ มันก็หายไปเยอะเหมือนกันนะถ้าเราเปิดเทอร์โบ เพราะกดเพลินไง ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อ่ะดูอีกทีนะ ตังหมดเนี่ย แต่สนุกจริง สนุกจริงเปิดเทอร์โบ อู้ scatter ยัง อู้ตุงตุง เอ้ย ห้าขีด ตุงตุง อู้ ห้าจุด scatter ว้าว เฮ้ย <laughs> เอ้า เท่าไหร่ สองร้อยเจ็ดสิบหกบาท โอ้โห ลงสามตัวดีลงทำไมสี่ เอ้ย สองตัว จะบอกว่าลงสี่ตัวนะ สี่ สี่ตัวก็ชอบไปเลย ไอ้จริงก็ลงมา ไอ้ scatter เออ โอ้หมามา สี่สิบแปดบาท โอ้โห อย่าเงียบ เออ มีสองจุด scatter อุ้ย อ๋อ แต่ลุ้นยากเลยนะคะ scatter เนี่ย ซื้อก็ไม่ได้ด้วย แต่ความจริงก็ไม่ใช่สายซื้อนะ นอกจากว่า ไม่ปลื้มอกปลื้มใจด้วยนะคะ บางทีไม่ได้สนทุนที่เหลือนะ ใส่สุดไปเลย ซื้อ สองจุดลงมา โอ้โห แน่จริงก็ลงมาดี <laughs> ท้านะเนี่ย ท้าก็ไม่ลงเหรอ ห้าขีด สวยงาม โอ้ เบ็ดบาท แต่ว่ามันก็ไม่ได้หนีเยอะนะคะ จากพันสองที่เราได้มาเมื่อกี้เนาะ แต่ว่ายังไม่ขาดทุนมาก ตอนนี้ก็เป็นกำไรเลยแหละ พกมาร้อยสี่สิบกว่าบาทเอง อืม อุ้ย scatter โอ้ โอ้ ลงมา ไอตัวหนังสือ เอ้ย จะไม่ลงหน่อยเหรอ อ๋อ แต่เก้าร้อยแล้วนะ ขอหน่อย มา ใส่เป็ดจี้ สองขีดสองจุด โอ้โห ได้อยู่ อุ้ย สามสิบหกบาท สองขีด โอ้ยห้าจุดด้วย ห้าขีด โอ้ยร้อยยี่สิบ อู้ ร้อยหนึ่ง เอ้าโบ๊ะบ้าฉัน สองร้อยแปดสิบสี่บาทนะคะ เออโบ๊ะบ้าอย่างนี้ก็ชอบเลย เข้าทางเลย โอ้ อู้ ห้าขีด ร้อยยี่ เอ้า ขึ้นมาพันสามละ แน่จริงก็ลงมา scatter เฮ้ย เฮ้ย โอ้ตรงตุ้งสองขีดสองจุด เฮ้ยสิบแปดบาทนะคะ อืมพันสองตอนนี้ ลองใส่สี่สิบดูค่ะ รอบนี้เราจะกิน อะไรนะเขากินดีหมีดีหมีใจเสือหรือเปล่า เออ นั่นแหละ เหมือนกันแปดสิบบาท ลงมาสองจุด เฮ้ยร้อยสิบสอง แต่ต้อง เราต้องดูทุนของเราด้วยนะคะเพื่อนๆนะยิ่งเทอร์โบด้วยนะเป็นสี่สิบ แวบๆหมดนะคะ
两倍
มาดิ อะไรไอตัวหนังสือสองขีด เพราะเราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะ เราจะเรียกว่าเป็นเป็นขีดขีดจุดๆอย่างนี้อะไรนะคะ อ่าขีด โอ้เหลือเจ็ดร้อย ได้จริง scatter ลงมาดิ อู้สามร้อยยี่สิบ โอ้ ไอสี่เหลี่ยม โอ้ แปดบาทขึ้นพันอีกละ อู้ยี่สิบสี่บาท เอาดิ มาดิอืมสองร้อยสิบหก ตุงตุ้ง อะไรต่อด้วยสองขีด โอ้ หกบาทนะคะ อุ้ยมีวายสองตัว โดนไปแล้วสองร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้ยเอาดิเพื่อนๆ กลับมามีพันสามเหมือนเดิม รอบนี้เราหนังเหนียวมาก นะ เหมือนแมวเก้าชีวิต จะหมดแต่ไม่หมดนี้ไม่เหมือนเล่นสาวถ้ำนะคะ คือมีชีวิตเดียวหมดแล้วหมดเลย <laughs> ตายไปเลย เฮ้ย โอ้ยอู้ เข้าจนได้ เข้าสักที แน่จริงก็แตกแสนไปเลย อุ้ย ขอมากไปเหรอ <laughs> เงียบเลย เฮ้ย เดี๋ยวอ่ะไม่ไม่แตกแสนก็ได้ แตแตกพันก็ได้ นะ เออ โอ้ ตุงตุ้งลงมา <laughs> เดี๋ยวลงมาแล้วต้องจ่ายด้วย โอ้ยเพื่อนๆ ไม่จริง <laughs> อีบ้าร้อยหกสิบแปดบาท บ้าบอ จะเข้าทำไมฮะให้แค่นี้ ติ๊งต้องน่ะ มาใหม่ โกรธนะเนี่ย ให้สักห้าร้อยยัง อุ้ย เนี่ยข้างนอกยังแตกดีกว่าอีก เฮ้ย หนึ่งพันเก้าสิบสองบาท เฮ้ย แตกดีกว่าฟรีสปินเมื่อกี้อีก อ่ะน่าจะมีลุ้น เดี๋ยวเราต่อดีกว่านะคะ มาอีกสักนิดสักนิดสักหน่อย เห็นไหมคะ เราเล่นในช่วง jackpot time นะ คือบางทีบางคนเห็นว่าเป็นช่วงแจ็คพอตอะก็ใส่เต็มนะคะ แบบว่าบางทีมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆ มันก็ต้องงัดต้องงัดกันบ้างนะ ไม่ใช่แบบ jackpot time ปุ๊บ นี่ใส่ไม่ยั้งกะจะให้มันแตกไวๆ ความจริงมันไม่ใช่นะคะเพื่อนๆ โอ้ เข็นขาอยู่ เฮ้ย คือมันช่วยเพิ่มโอกาสนะคะ แต่มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ ก็ต้องหนึ่งนะ หักห้ามใจตัวเองนะ เสียก็รู้จักพอนะคะ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย เป็นช่วง jackpot time พอเราเสียปุ๊บ จะเอาอีก จะเอาใหม่เงี้ย ไม่ใช่นะคะ คือต้องหักห้ามใจตัวเองให้ได้ ได้ก็ต้องรู้จักพอ เสียก็ต้องรู้จักพอนะคะ เนี่ยค่ะ คือคนไม่รู้จักพอ เช่นสีเอง รอบนี้ ไหนๆก็เอาให้สุดสักหน่อย อุ้ยลงมา ปีสวยงาม อู้ อู้ พันสอง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบบาท อ้าว มาต่อ <laughs> ถ้าแตกเยอะก็พักสักห้าวินะคะเพื่อนๆห้าวิสิบวิก็ว่ากันไป มาดิ จะให้หรือเปล่า กดจัก ว้าว ร้อยยี่สิบ มาแล้วแหละ นะ จากความเงียบเหงา เราจะเฉิดฉาย ยังไง ตุ้งตุ้ง ว้าย ยี่สิบแปดบาท อืม ไม่น่าทัก พูดด้วยเปื่อยดีกว่า <laughs> ต้องเล่นนะคะ ไอ้สี่เหลี่ยม อู้ ครึ่งแผงเพื่อนๆ สามร้อยยี่สิบ แต่จริงก็ลงมา scatter ลงมาใหม่ ให้โอกาสแก้ตัว <laughs> ให้โอกาสแก้ตัวนะคะ ว่าทำผิดไปแล้ว ทำผิดต่อสีไปแล้ว ลงมาใหม่ เฮ้ย ลง ฉันเห็น ฉันเห็นขาเธอ โอ้โห แน่จริงก็ลงมา แปดบาท เนี่ย อู้ อือหือแปดบาท อะไรอ่ะ แปดแปดแปดบาทอยู่นั่นแหละ มาห้าขีดห้าจุด อย่างนั้นหกสิบสี่บาท สามร้อยสี่บาท ขอแค่มันคอมโบนะคะ นะ เพราะว่าตัวคูณมันก็จะเพิ่มนะ ต่างจากสาวห้ามก็คือ สาวห้ามนี่คือถ้ามันคอมโบมันก็คูณขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะคูณถึงแค่ห้านะคะ อุ้ย วันนี้ อุ้ยเพื่อน เฮ้ย เปิดเทอร์โบนี่คือเข้าฟรีสปินไม่รู้ตัวนะคะ อยู่ๆมันก็จึ๊บก็ให้เลย มาค่ะสิบสองที โอ้แต่รอบนี้เล่นโคตรนานนะคะ เล่นนานมาก บางทีเราก็อยากลองลองงัดกับมันบ้างนะคะ อู้วายสองตัว ตุงตุงโดน โดนร้อยหกสิบ เฮ้ย ได้อยู่ ขอห้าขีด โอ้โห ยังไงดี โอ้ย อย่าเพิ่งหมด เออ ขอหน่อย สองจุด โอ้โห โอ้จุ้ง สองขีด สวยงาม โอ้ย มีวายเพื่อน สวยค่ะ ขอ ขอดีดีสองจุด มีวาย อู้ อู้ เชี่ย สามพันสามร้อยหกสิบแปดบาท เฮ้ย สี่พันสามร้อยสิบหกบาทนะคะ
碰乜鬼嘢啊！
เฮ้ย
走晒我啲靚牌。
ต่อนะต่อ สีจะต่ออีก ให้เยอะ ดูทรงก่อน ยังไง อืม อุ้ยแต่มาดี นอกก็ได้ในก็ดี <laughs> ได้หมดเลย สีรับไว้หมด โอ้ย ว้า อุ้ยห้าขีด เพื่อนๆ เฮ้ย อู้แต่รอบนี้สู้นานมากเป็นการต่อสู้โอ้โห ตกใจนึกว่า scatter เข้าอีก <laughs> เตรียมกรี๊ดไปก่อนนะคะ เอ้ย อู้ อุ้ยเห็นได้ได้ เฮ้ย มา มาดูกัน แตกหมื่นไปเลย ถ้าไม่แตกเขาขอใกล้เคียงนะ นะอุ้ยสวย สองขีด มาขอขอให้สี่เหลี่ยมข้างหน้า โอ้โห บอกเลยให้สี่เหลี่ยมนี่ โอ้โหอันนี้ก็น่าลุ้น มาดิบุบบัมพันสองแปดสิบ เฮ้ย เอ้า โอ้ <laughs> เอ้ยสองพันแปดบาท คิดว่าถ้าจบตานี้ ก็น่าจะพอแล้วนะคะเพื่อนๆ ถึงหมื่นหรือเปล่าแปดพันแล้วเนี่ย ขอเถอะขอร้อง แต่ถ้าไม่ถึงก็ขอใกล้เคียงอะ โอ้ย ไอ้สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม โอ้โห เอ้ยทรมาน แปดร้อยสิบหกบาท โอ้เก้าร้อยเจ็ดสิบหก เก้าร้อยอุ้ย เก้าพันหกร้อย โอเคจบตานี้พอนะคะ จบรอบนี้พอเลย โอ้คลิปโคตรนานอะรอบนี้ ไม่ค่อยสู้นานถึงขนาดนี้นะคะ อะแต่เราก็ถือว่าเราออกมานอก safe zone ของเราเหมือนกันนะ <laughs> จบแล้ว เอ้ย ไม่ถึงหมื่น สี่พันสิบหกบาท โอ้โห เก้าพันเจ็ด อีกสามร้อยเองอะโอเคไม่เป็นไร ในเมื่อเราบอกใครๆว่ารู้จัก ต้องรู้จักพอนะคะ เราก็ต้องรู้จักพอนะ เพราะว่าไม่แน่ เราสู้ไปเราอาจจะไม่ได้แบบนี้ก็ได้ ที่มีอยู่ตอนนี้มันอาจจะเสียไปก็ได้นะคะ ฉะนั้นพอเลิก เลิกไปเลย เลิกเล่นตอนนี้นะคะ ไม่ใช่เลิกเล่นไปเลยนะ <laughs> เอาค่ะ เฮ้ย เกือบหมื่นนะเพื่อนๆ <laughs> มันตื่นเต้นนะคะ แล้วก็เป็นคลิปแรกเลยนะที่เล่นนานขนาดนี้ นึกว่าจะไม่รอดแล้ว เอาค่ะ ก่อนจากไป ลืมเลยว่าจะพูดอะไร ก่อนจากไปนะคะ สีฝากกลุ่มไว้หน่อยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ ที่อยากเข้าร่วมกลุ่มแจ็คพอตไทม์นะคะ สีย้ำเสมอนะว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อนๆ สำหรับสีนี่สีคิดว่ามันเป็นกลุ่มที่เอาไว้สำหรับพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคการเล่น หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่นอยู่แล้วเขาแตกหรือว่าเขาไม่แตกเนี่ยเขาก็มาบอกเรา อ่ะเกมนี้แตกนะ เกมนั้นแตกนะ หรือว่า เอ้ยหนีไปเกมนี้มันไม่จ่ายนะ อะไรเงี้ยนะคะ มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่มันก็แค่ช่วยเพิ่มโอกาสให้เราแค่นั้นนะคะอ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะ เป็นลิงก์ที่สีปักหมุดเอาไว้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้ว สีก็ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสีคนนี้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ <laughs> สีไปแล้วค่ะ พอก่อนวันนี้ไม่เข้ามาแล้วนะ ไปนอนไปหลับดีกว่า ดูซีรีส์ชิลๆได้แล้วตอนนี้ ไปค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย จุ๊บ